สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้แอดมินตาหวานมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 25 นะคะ 25 แล้วใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะเหลืออีก 6 วันก็สิ้นเดือนแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ บริษัทนาคามาร์เก็ตติ้งเซอร์วิส จำกัดนะคะ ยังอยู่ที่สำนักงานใหญ่อยู่นะคะ วันนี้ก็เม้ามอยกันปกติค่ะเม้ามอยหอยสังกันตามปกติเลยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้อีกแล้วค่ะนะคะ เช้าขึ้นมาก็ต้องทาน ลาลาน่าค่ะ ลาลาน่านี่เป็นคอลลาเจนนะคะ จากที่เราทานมาเนี่ยนะคะก็คือสังเกตง่ายๆก็คือว่าผิวพรรณดีขึ้นนะคะ รวมทั้งผมรวมทั้งเล็บนะคะ แข็งแรง แข็งแรงขึ้นกว่าเก่า แล้วก็ ช่วยในเรื่องของผิวพรรณได้ดีมากค่ะนะคะนี่ค่ะ ผิวเริ่มขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้ไปถูกแดดมาไปอาบแดดมาก็ได้อาบแดดนะคะ ก็ยังผิวยังสดใสอยู่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ วิธีทานก็ง่ายนะคะ แล้วก็ละลายในน้ำได้เลยนะคะ ลาลาน่าค่ะนะคะ ลงไปแล้วนะคะ ลงไปแล้วค่ะนะคะ ลงไปในแก้ว เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ลาลาน่า ทานลาลาน่า นะคะ วันละ1ครั้ง นะคะ ช่วยให้ผิวพรรณสดใส ช่วยให้ผิวกระจ่างขึ้นเร็วนะคะ เล็บแข็งแรงนะคะ สุขภาพ ก็ได้นะคะ สุขภาพก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ที่ประทับใจ แอดมินตาหวานที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องเล็บนะคะ บอกได้เลยว่าเล็บเนี่ย นะคะ สุขภาพเล็บเนี่ยดีขึ้นเยอะมากนะคะ ไม่หักง่ายแล้วก็ไม่เปราะด้วยนะคะ ผิวพรรณนี่ไม่ต้องพูดถึง เริ่มกระจ่าง ใสขึ้นใสขึ้น ผมจากที่หลุดร่วงไปนะคะ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ ขึ้นมาจากแต่ก่อนเนี่ย จะเป็นคนที่ว่าหัวล้านจะหัวเกือบล้านเลยนะคะ แต่ตอนนี้ดีมากค่ะ ฝากไว้นะคะ ที่บริษัทนาคามาร์เก็ตติ้งค่ะ สนใจรับเป็นตัวแทนได้เลยนะคะ ติดต่อเอได้เลยค่ะ 0957699141 ค่ะ แอดมินตาหวานรออยู่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ